สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากนอร์เวย์ค่ะ สวัสดียามเย็น วันนี้เดี๋ยวมานั่งคุยกัน โอ้โห เมื่อกี้ลีกินอ่าขนมจีนน้ำยาป่าเนอะแบบหายอยากมากเพราะอยากกินมานานแล้ว เพราะว่าวันก่อนนู้นไปสวีเดนแล้วไปได้ตีนไก่มาเนอะตีนใหญ่มาก เท้าใหญ่มาก อร่อยค่ะทุกคน ไขมันเยอะ คือไขมันเขาเรียกว่าอะไรล่ะ <laughs> คอลลาเจนใช่ไหมเออ นั่นแหละ อร่อย ก็เดี๋ยววันนี้เรามานั่งคุยกับทุกคน วันนี้เราจะมานั่งคุยตามหัวข้อคลิปเลยที่ลีลงไว้ว่าถ้าเกิดเราไม่มีสามีแล้วเนี่ย ชีวิตจะอยู่อย่างไร จากหลายๆคลิปหลายๆสาว คือ สาวไทยในต่างแดนหลายๆคนเนาะที่ชีวิตแบบไม่สมหวังแล้วก็มาอยู่ที่ต่างประเทศแล้วต้องมีอันเขาเรียกว่าต้องเลิกลากับสามีเนี่ย มันก็จะมีหลายเคสหลายคนนะที่แบบชีวิตจะอยู่อย่างไรบางคนอยู่อยู่อยู่แบบ อยู่ต่อหรือว่าจะถอยหลังกลับไปเมืองไทยไปตั้งตัวหรือว่า คือแล้วแต่แล้วแต่กรณีแล้วแต่สถานการณ์ของแต่ละคนเนาะอย่างของลีเนี่ย จะคือ <coughs> ของลีเนี่ยเคยมีปัญหาชีวิตคู่มาก่อนมาอยู่ได้ไม่ถึงปีเนาะก็เลิกกับสามีคือตอนนั้นน่ะ ความคิดของลีตอนนั้นน่ะทุกคน มันแตกต่างจาก บางผู้หญิงบางคนเนาะที่มาอยู่แล้วมีปัญหากับแฟนแล้วต้องคือคือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ต้องกลับเมืองไทยหรือหรือต้องให้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลของที่นี่เนาะเพราะว่าหนึ่งสาเหตุคือสำคัญเลยทุกคนงานค่ะคือตอนนั้นเลิกกับแฟนคืออยู่ได้อยู่ได้ตอนนั้นก็คือคือความคิดนะทุกคนตอนนั้นเลยนะที่มาอยู่ได้ปีไม่ถึงปีนะเลิกกับแฟนนะ คือเราเรามีงานทำไงทุกคนลีมีงานทำพอพอลีมีงานทำเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวเองอ่ะ คือคือความคิดตอนนั้นคือเดินหน้าแล้วเรามาไกลแล้ว ความฝันของเราอยากมาอยู่ต่างประเทศแล้วมาทำงานคือเราได้ทุกอย่างที่เราฝันไว้แล้วมันก็ไม่ทุกอย่างเนาะได้คือคือก็เดินมาได้ครึ่งทางแล้วนะ จะให้เราถอยหลังมันคงทำไม่ได้แล้วที่สำคัญตอนนั้นนะเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ลีมีน้องหมาตัวแรกค่ะคือน้องหมาเนี่ยเป็นกำลังใจที่ดีมากเพราะว่า คือใครจะอยู่กับน้องหมาใครจะเลี้ยงน้องหมาเราทิ้งเขาไม่ได้อะเดี๋ยวลีขึ้นรูปให้ดูนะทุกคนลีขึ้นรูปให้ดูคือน้องหมาตัวแรกโกลเด้นเหมือนกันคือรักเขามากมีเขาตัวเดียวที่ปลอบใจเรา เป็นเพื่อนคู่ชีวิตเราเป็นลูกเราเป็นแบบคือเพื่อนที่จริงใจกับเราเนาะลีทิ้งเขาไม่ได้ลีก็ต้องทำงานทั้งๆที่ตอนนั้นอยู่ตัวคนเดียวนะค่าใช้จ่ายแบบเดือนชนเดือนก็คิดอยู่ตอนนั้นลีก็คิดนะว่าคือตอนนั้นแผนเลยนะตอนที่เลิกกับแฟนคนแรกวางแผนไว้เลยเออฉันจะทำงานเก็บเงินคือลีจะทำงานเก็บเงินเก็บเงินแล้วก็รอจนกว่าน้องหมาตัวนั้นน่ะจะเสียชีวิตก็คืออายุน้องหมาก็ประมาณสิบกว่าปีเนาะถ้าเขาตายเมื่อไหร่เราก็มีเงินพร้อมเราก็กลับคือตอนนั้นคิดสั้นๆคิดแค่นั้นไงทุกคน คิดแค่นั้นแต่เรามานั่งคือคืออยู่คนเดียวมาสี่ปีก่อนมาเจอแฟนคนนี้สามปีกว่าเนี่ย ก็มานั่งคิดมันเก็บไม่ได้อะทุกคน มันเก็บจะเก็บได้ยังไงหนึ่งเรามีรายได้ทางเดียวสองเราต้องกินต้องใช้ทุกวันเราต้องเช่าอพาร์ตเมนต์ทั้งหมาทั้งเราทั้งค่ากินค่าน้ำค่าไฟทุกอย่างอะทุกคนมันมันต้องมีค่าใช้จ่ายทุกวันใช่ไหมแล้วจะเอาเงินไหนมาเก็บใช่ไหมพอจะเก็บได้นะถ้าคิดว่าเออจะอยู่สิบปีจะเก็บได้ไหม มันได้ทุกคนแต่ว่ามันคงไม่ได้แบบ คือไม่รวยอ่ะคือตั้งใจว่าเออเก็บเงินสักก้อนแล้วกลับไปอยู่เมืองไทยเราจะไปหาซื้อที่แปลงเล็กๆปลูกผักขายปลูกผักสวนครัวขายเหมือนแบบเราเกิดมากับแปลงผักเนาะปลูกผักสวนครัวขายเล็กๆน้อยๆประทังชีวิตไปอะไรเงี้ยเราเราคิดแค่นั้นไงตอนนั้นคือกรณีกรณีนั้นคือกับแฟนคนแรกที่เลิกกันความคิดตรงนั้น ก็คือความคิดช่วงนั้นแต่ถ้ามาณเวลานี้นะคะทุกคนกับแฟนคนปัจจุบันเนี่ยที่ลีอยู่ด้วยเนี่ย ถ้าเกิดเราต้องแยกกันเลิกกันหรือต้อง ตายล้มหายตายจากไปอะไรอย่างเงี้ยคือคือความคิดของคือเราไม่ต้องการให้เป็นอย่างนั้นแต่ว่ายกตัวอย่างถ้าคือถ้าไม่มีแฟนคนปัจจุบันนี้แล้วอ่ะชีวิตจะทำอย่างไรไม่ยากเลย ลีก็ยังคิดเหมือนเดิม <laughs> คือลีไม่กลับกลับถอยหลังเพราะเรามาเกินครึ่งชีวิตแล้ว เราคือห้าสิบกว่าแล้วฮะไม่ใช่ห้าสิบ ห้าสิบต้นๆเออห้าสิบต้นๆแล้วถ้าเราอยู่อีกสักสิบกว่าปีเนี่ยอ่ะสิบห้าปีหกสิบห้าเกษียณน่ะอีกสิบห้าปีมันก็ไม่ไกลเกินนะทุกคนเวลามันผ่านไปเร็วมาก คือกลับไปเราจะไปทำอะไรตอนนี้ไปช่วยกิจการครอบครัวแล้วมันมีกี่ปากกี่ท้องแล้วแบบที่สำคัญคือเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุอะไรมาอยู่เมืองไทยมันไม่มีหลักประกันอะไรที่จะคุ้มครองให้เราแบบเนาะเชื่อมั่นอะเพราะว่ารายได้มันก็ขึ้นขึ้นลงลงใช่ไหมมันไม่ได้มีแบบมีเงินเดือนประจำเหมือนที่นี่ แล้วไหนจะรักษาพยาบาลทุกอย่างอ่ะทุกคนเนาะ ก็เลยคิดว่าเออสิบห้าปีอ่ะบางคนก็อาจจะไม่รอนะอาจจะกลับไปเมืองไทยก่อนแต่ของลีคือคืออยู่ได้อยู่ได้อยู่ถ้าเกิดไม่มีแฟนคนเนี้ยลีก็จะอยู่คนเดียวคือขายบ้านหลังนี้ความความความคิดณตอนนี้นะคือคือขายบ้านหลังนี้เราก็ไปซื้ออพาร์ตเมนต์เล็กๆอยู่จากที่เคยเช่าเราก็มีเงินที่จะไปซื้ออพาร์ตเล็กๆอพาร์ตเมนต์เล็กๆอยู่แล้วก็เลี้ยงตัวเองทำงานนะทำงานแล้วก็รอเงินเกษียณคือคือหมายถึงว่าลีตัวคนเดียวนะ ถ้าถ้าเกิดไม่ได้อยู่กับแฟนคนนี้แล้วอะไรเงี้ยคือความคิดนี้น่ะคือคิดอย่างนี้ค่ะทุกคนอีกสิบกว่าปีเนี่ยมันไม่ไกลมันเร็วมากเราก็รอเงินเกษียณนะแล้วค่อยทำงานไปเรื่อยจนกว่าเราจะทำไม่ไหว คือทำไม่ไหวแล้วเนี่ยเออโอเคเราหยุดแล้วก็เราก็จะขายทุกอย่างที่ที่ที่นี่นะแล้วก็กลับไปอยู่เมืองไทย นี่คือความคิดนะตรงนี้คือเราคุยกับแฟนแล้วนะไม่ใช่ว่าความคิดของลีคนเดียวก็คือคุยกับแฟนแล้วว่า ว่าถึงเวลานั้นน้องหมา น้องหมานี่ก็อายุเจ็ดขวบจะเจ็ดขวบแล้วเขาก็คงไม่ไม่มีชีวิตยืนยาวไปอีกสิบกว่าปี แล้วก็เราก็คงไม่มีน้องหมาตัวใหม่แล้วก็คือคือลีคิดอย่างนี้นะณณตรงนี้นะถ้าเกิดเลิกกับแฟนคนนี้หรือ หรือต้อง ล้มหายตายจากกันไปนู้นเราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น คืออย่างที่บอกคืออีกสิบกว่าปีเนาะลีจะลีจะต้องทำงานที่นี่จนเกษียณนะ ก็ เราค่อยคือทำไปเรื่อยๆทำจนเราทำไม่ไหวอะทุกคน ก็ค่อยนี่คือวางแผนแล้วค่อยกลับไปเมืองไทยเนาะก็ก็แผนไว้ที่วางไว้นะคะก็บอกกับ คุยกับแฟนอย่างที่บอกคือตกลงกันแล้วว่าอย่างนี้อย่างนี้นะแต่ว่าแต่ว่าอย่างอีกกรณีหนึ่งคือถ้าเราถ้าเรา เจ็บป่วยก่อนเขาก่อนแฟนลีเนาะคือถ้าลีตายก่อนอะไรเงี้ยพูดเราก็ไม่ได้แช่งตัวเองเนาะไม่ใครอยากให้ใครตายหรอกค่ะทุกคนแต่ถ้าที่มันต้องเป็นไปเนาะเราไม่รู้อนาคตลีก็ใช้แฟนลีอะเผาลีที่นี่นะแล้วก็ แบ่งสมบัติบางส่วนไปให้ครอบครัวแล้วก็เอากระดูกเอาผงนะ ไปให้ครอบครัวแฟนแล้วคือเราตกลงกันแล้วคือตกลงกันแบบ เขียนลายลักษณ์อักษรด้วยนะก็ก็ตรงนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเราไม่มีลูกเนาะเราไม่มีลูกก็ไม่ต้องมาคิดมากอะไรอะ่ะก็คืออยู่ไปให้ร่างกายแข็งแรงแค่นั้นพอนั่นแหละค่ะทุกคนคือชีวิตจะดำเนินกจะดำเนินได้อย่างไรถ้าไม่มีแฟนเนาะอยู่ได้ถ้าเรามีงาน มีงานแค่นั้นแหละค่ะทุกคนเลี้ยงตัวเองได้แต่ถ้าบางคนต้องเลี้ยงครอบครัวที่เมืองไทยด้วยนี่มันก็จะ หนักนิดนึงเนาะแต่ว่าถ้า ถ้าเราไม่ต้อง support อะไรมากมายเนี่ย คิดว่าอยู่ได้ค่ะอยู่ได้สบายเลยเนาะนั่นแหละค่ะทุกคนลีมานั่งคุยกับเพื่อนๆเนาะอากาศเริ่มเริ่มร้อนเริ่มอุ่นแล้วเมื่อวานเนี้ยสิบเจ็ดองศาลีขับรถไปทำงานนะใครอยู่ทางตอนใต้ของนอร์เวย์นะสิบหก สิบเจ็ดองศาวันก่อนลีขับรถไปทำงานโหแบบอากาศดีแดดออกพอมาวันนี้หมอกลงอีกแล้วเริ่มเย็นหก หกองศานะทุกคนแต่ว่าอากาศค่อนข้างเย็นเพราะว่าไม่มีแดดเนาะค่ะทุกคนขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะเพื่อนใหม่กดติดตามนะคะแล้วก็กลับมาเจอกับลีคลิปหน้าค่ะทุกคน